มีลูกเล่น เอออย่าพิงเยอะลูกเดี๋ยวหงายหลัง
ใครก็ได้เปิดไมค์ให้กูหน่อย
อันไหนไป
อันไหนคะ
เปิดเลยให้ดาวิกาเปิดไมค์ให้เลย
เออดาวิกาเปิดไมค์เลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไหนวะ
ทิชชู่ให้น้องให้น้องให้น้อง
แป๊บนึงเด้อ
มาแล้วค่ะ
คิดถึงพี่ๆจังเลย โอ้ยหนูไม่มีอีเวนต์เลย ไม่ได้เจอใครเลย
ไปนะคะพี่พี่
ค่ะ
อ่าพี่ใหม่ค่ะวันนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่หนูว่านี่ก็นักข่าวทั้งวงการเลยค่ะ โอ้โห ถ้าระเบิดเนาะ หายเลยนะเนี่ย
อย่านะคะอย่าพูดนะคะ
เดี๋ยวไม่มีละครดู
ไม่เพราะว่านี่ตัว top top หมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่
สวัสดีพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราแบบใส่ชุดใส่อะไรมาเดิน
หนูดีใจได้เจอพี่ๆไงหนูไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ได้เจอใคร
เออ
ใช่
แม่ละสิช่วงนี้ไปแต่เมืองค่ะ
ยอยอ
ก็คือ speak ไทยไม่ได้แล้ว
no
เอ้ย
no
ฟังไม่ฟังฟังกันไม่ออกแล้วเนี่ย
เอาเอาเมืองคานเลยค่ะอันหนังเราชนะเมืองคาน
คะ โอ้ย หนังไทยเราชนะค่ะทุกคน จาก สองพัน เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะ ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนผู้สร้างแล้วก็ หนังเรื่องผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost ด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้ขอทุนสร้างและอยู่ใน process การทำงาน เจ็ด ปีอะค่ะ แล้วจนมีวันนี้ได้ก็ภูมิใจค่ะ แล้วใหม่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะเป็นเหมือนสิ่งเริ่มต้นเป็น foundation เริ่มต้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีน้องๆ หรือแบบผู้กำกับหรือว่าคนสร้างหนังเอาหนังไปฉายแล้วก็หนังไปแข่งกันเยอะๆนะคะ
ใหม่
อยากให้คนไทยไปเยอะๆมากๆเลย
แต่ใหม่รับบทเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเหรอ
ใช่แม่หนูใหม่รับบทเป็น ในเรื่องอะค่ะ ก็คือเป็นใหม่รับบทเป็นผี เออไม่ผีก็ตายเล่นอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่ค่ะมีสองอย่างคือใหม่รับบทเป็นผีที่ไปสิงในเครื่องดูดฝุ่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือสามี เพราะว่าสามีก็อยู่ในยุคที่มีฝุ่นในอากาศเยอะอะค่ะ ก็เรื่องราวเป็นประมาณนั้น เรื่องนี้ก็จะ เหมือนพี่อุ้ยได้ขอบคุณผีในประเทศไทย แล้วก็ผีทั้งหมดแล้วผีที่ใช้ได้แล้วก็ทั้งผีที่ใช้ไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าแบบขอบคุณจริงๆที่เป็น inspiration ให้กับเรื่องนี้
ได้ฉายที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะ World Premiere ที่คานวันแรก ครั้งแรกเลยค่ะที่ที่ใหม่ไปไปชม
ที่เราได้ได้ชมตอนนั้น
ใช่
ณเวลานี้ได้ชม
คือทุกคนเวลาเราดูหนังเมืองนอกที่ไปฉายในนิทรรศการนะคะ เขาจะมีพอหนังจบเขาจะยืนตบมือใช่ไหมคะ แล้วใหม่ก็จะแบบไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงอะ แล้วทีนี้
น้ำตามันไหลไหมคะพี่ใหม่
ของใหม่ก็คือพอจบปุ๊บใช่ไหมคะ ทุกคนก็ยืนปรบมือเจ็ดนาทีอะค่ะ
โอ้
โหย
โอเวชั่น
มือแตกเลยล้อเล่นค่ะ ยืนยืนเจ็ดนาทีตีมือตบมืออย่างเงี้ยค่ะค่ะ เขาเรียกว่า
Standing ovation
standing ovation
แป ลด้วยค่ะ
thank you thank you พี่แจ็คกี้ standing ovation ใหม่เราได้เจ็ดนาทีค่ะ
อืม
ใหม่ก็ใหม่ร้องมาตั้งแต่นาทีที่สามแล้วค่ะเพราะมันไม่เคยรู้สึกว่ามันสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าขนาดนั้นนะคะ เหมือนเราเราก็ทำสายหนังก็ได้เงินพันล้านร้อยล้านหรืออะไรก็ว่าไป แต่อันนี้มันเหมือนเราได้ยอมรับจากนักวิจารณ์ที่เป็นคนที่อยู่ในวงการหนังอะค่ะ แล้วหนูก็แบบโอ้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้อะไรเงี้ยค่ะพอ
แล้วคนไทยจะได้ดูไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปอาจจะเดินสายรางวัลก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไทย
อืม
โอ้ใหม่ก็ดังอินเตอร์แล้วนะเนี่ยโอ้
เรา เอ้ย
โอ้ทุกคนจะจำใหม่ได้เปล่าจำได้ไอ้เครื่องดูดฝุ่นหรือเปล่า
เพราะพรมแดงชุดเรามันก็ปัง
ใช่ค่ะ
ชุดอะไรคะชุดเงาะ
กุชชี่ค่ะ
อ๋อแต่มันเป็นพวงพวง
มี มันไม่ใช่เงาะแล้วมันก็ไม่มันแล้วมันก็ไม่ใช่กระถิน มันแล้วมันไม่ใช่ไอ้ที่ประดับคริสต์มาสนะคะ ไม่ใช่ใช่ค่ะเป็นชุดกุชชี่เป็น one of a kind dress ค่ะ ที่แบบว่าเหมือนกุชชี่เขาจะตัดไว้ที่ไม่อยู่ในคอลเลกชันไหนเลยค่ะ ตัดไว้สำหรับเซเลบริตี้ที่ใส่ไปเดินพรมค่ะ
คอสแบบเมดมา
เขาทำมาให้เราโดยเฉพาะ
เฉพาะเลยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
เลย
made made เลยค่ะเป็น custom ให้ใหม่เลยแล้วใหม่ก็เห็นชุดนั้นแล้วใหม่ก็แบบ ต้องเอาอันนี้แบบมันคือสีมันเด่นกับพรมมากคือแต่เป็นสีที่ชอบด้วยค่ะเป็นสีกุชชี่ค่ะ
อืม
คนก็ชื่นชมว่าสิบปีที่รอคอยเราไปในฐานะนักแสดง
เออ
แบบ
ใช่
ที่มีหนัง
จริงๆเลย
ไปเดินพรมแดงเพราะมีหนังอ่ะเออ่
ใช แบบดีใจมากคือมันเป็นสารเขาเรียกอะไรเป็นความคิดของใหม่อยู่แล้วค่ะทุกคนว่าคือมันเป็นปมเล็กๆของหนูเมื่อสิบปีก่อนที่ใหม่เคยโดนบูลลี่ว่าโอเคว่าอยู่ไปอยู่อยากอยู่ไปคานอยู่ไปขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันเป็นปมของใหม่ซึ่งที่จริงใหม่ใช้ชีวิตมาใหม่ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าใหม่รู้สึกเจ็บกับสิ่งนั้นอยู่เลย
อืม
แล้วพอวันที่ใหม่ได้ไปอะค่ะตอนที่ทุกคนยืนปรบมือให้กับหนังอะภาพมันก็เข้ามาแล้วมันเหมือนปลดล็อก
อืม
แล้วหลังจากนั้นมันเหมือนไม่มีอะไรทำใหม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบมันปลดล็อกวันนั้นแล้วที่คนเคยดูถูกเราว่าเธออยากไปเดินสินะเธอได้แค่ขายไอติมแหละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อในสิบปีที่ผ่านมาค่ะมีทั้งเอาบัตรมาขายใหม่หรือให้ใหม่ไปด้วยการจ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วใหม่ก็จะบอกว่าใหม่จะไม่ไปถ้าใหม่ไม่มีหนังไป
อืม
ใหม่เลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าถ้าเรามีความฝันน่ะต่อให้วันนั้นนะวันที่สิบปีที่แล้วใหม่ไม่คิดว่าใหม่จะไปได้ยังไงเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าใหม่จะทำหนังเรื่องอะไรไปอะค่ะแต่ว่าถ้าเราฝันว่าเราเห็นภาพว่าเราอยู่ตรงโพเดียมตรงนั้นน่ะสิบปีมันไม่สายอะค่ะความฝันใหม่ก็จะเป็นจริงสิบปีทุกคนดังนั้นน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะฝันเลยลูกฝันให้เต็มที่พี่ว่าทำยังไงอะมัน คือเราใช้ชีวิตเรามีความฝันไว้อะวันหนึ่งมันจะเป็นจริง อันนี้พี่เชื่อว่าพี่รอมาสิบปีอะไรเงี้ยค่ะนะ
เรียกว่าเราก็ต่อสู้กับคำดราม่ากลายเป็นคำชื่นชม
ใช่เหมือนเอาเอาเอาแรงแรงแรงที่เขาอ่า
แทนเนี่ยเนาะ
กดเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มาเป็นแรงมาเป็นแรงผลักดัน
อืม
คือเอาเราไม่ได้ต่อสู้ในวิธีที่มันเป็นเป็นลบอะเราเอามาเอามาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
อ่าอ่า อืม
ใช่
วันนี้กลายเป็นคำชื่นชมแทนรู้สึกไงกับคำชื่นชม
ใช่ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วใหม่ก็หวังว่าแบบ จะมีโปรเจกต์ดีๆให้ใหม่อีก
ว่าแล้วก็ถามต่อเลยคุณยายวรนาถ
โอ้
โอ้
เออ
Inherit อ่า
เท่าที่เล่าได้เออ
เป็นการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งบรรจงค่ะ
อืม
แล้วมีแล้วพี่โต้งบรรจงเองก็เขียนบทแล้วก็กำกับ แล้วก็คนเขียนบทอีกคนนึงก็เก่งมากๆค่ะ คุณเต๋อเนอะคุณเต๋อเขียน
เออเฮ้ย ชมเขาเลยเหรอ
แต่เขียนให้ใหม่เป็นคุณยายวรนาถนะ
คุณเต๋ อ
แต่ให้คุณเป็นคุณ
ใช่
เขียนให้แฟนเป็นผี
ยายนะ
ไม่บอกพี่เต๋อว่าไม่กลัวอย่างเดียวว่าถ้ามันดังขึ้นมาแล้วคนจะเจอใหม่ตามห้างแล้วเรียกว่าคุณยายคุณยาย
มีใหม่มีใหม่
เออใหม่กลัวจังเลยอ่ะแต่ว่าก็ก็ ดีใจค่ะ ซึ่งใหม่ได้ดูได้รู้ detail ของของ คุณยายวรนาถเวอร์ชันนี้แล้วค่ะ แล้วก็อย่างพี่ก้าวเองเราก็เข้าไปคุยใน
เออ
process ของการแบบว่าพล็อตเขาจะทำในรูปแบบไหนขายประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันน่ามัน
กด
แล้วเราต้องคายตะขาบไหมคะ
กดดันเออเออใครตาขาบยังไงอะ
อ้าวเราต้องไอ้คายตะขาบเนี่ยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ
ไม่รู้หรอก เอายังไงนะ
ใช่ไหมคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจำคายตะขาบไม่ได้แต่ก็รู้แหละคายตะขาบอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบ แล้วก็จะกลับมาแบบ
เออ
พูดไม่ได้
แต่แต่เรากดดันไหมเพราะด้วยความบทมันเป็นบทชั้นครู
ไม่กดดันเลยค่ะ เพราะหนูว่าโตมากับ เวอร์ชั่นพี่นกสินใจ
เออ
พี่พี่เกิดมาทันเวอร์ชั่นไหนกัน
ทันค่ะแต่
นกใจ
พี่ถ้าพี่นกสินใจแปลว่าเด็ก มีแต่มีอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย ไม่ทัน
<laughs>
เออแต่เคยดูอยู่
ค่ะก็ ทุกทุกเวอร์ชันเป็น iconic role เป็นเป็น legend หมดเลย แล้วก็หวังว่าเวอร์ชันนี้จะทำให้เด็กกลับมารู้จักการคายตะขาบอีกรอบ แล้วก็ใหม่มั่นใจว่าถ้าอยู่ในมือของพี่โต้งแล้ว พี่โต้งจะต้อง จะต้องทำหนังที่ไม่เคยเหมือนภาคก่อนๆนะคะ แล้วก็ก็ค่อนข้างเชื่อมือพี่โต้งมากๆอะเนาะ
อืมได้ดูตอนไหน
พี่โต้งเก่งอยู่แล้วหนูหนูไม่เครียดเลย
ค่ะได้ดูตอนไหนคะคุณยายวอ
ได้ดูตอนอ๋อของใหม่อ๋อปีหน้าค่ะ ปีหน้า
ปีหน้า
แต่ยังไม่ได้ถ่ายไปเลย
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ ถ่ายโปสเตอร์ไปขายที่คานก่อนนะคะ แต่มีคนซื้อแล้วนะคะ
เนี่ยเห็นปะล่ะ
มีมีมีประเทศสนใจแล้วค่ะ
อ๋อเหรอนั่นก็คือประเทศ
อืม
ไทยเราเล่น <laughs> ไม่ประเทศประเทศอื่นเขาชอบหนัง ประเทศไทยส่งออกหนังเขาเรียกอะไรนะหนังผีเยอะมากค่ะ คนก็เลยชอบ แล้วก็คุณยายสวยขนาดนี้
แต่ชุดมันเลิศมาก ชุดคุณยายเลิศมากที่ออกมา
คุณยายวินเทจนิดนึงคุณยายวินเทจ ใครจะไปรู้คุณยายจะเซ็กซี่ก็ได้เวอร์ชันเนี้ย
เข้ากับยุค
เออ
แต่ช่วงนี้ ไม่แต่ช่วงนี้งานต่างประเทศคุณก็เนาะ
หนาว
ฟูแบบสุดๆปังสุด
ใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปในเรื่องของสายหนังสายอาชีพมันมาออกผลช่วงเนี้ยค่ะ
ๆอืม
แล้วก็ภูมิใจเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ turn ตัวเองเป็น ผู้จัดด้วยค่ะ produce เรื่องแรกที่เขียนบทร่วมกับพี่เต๋ออะค่ะเป็นแค่ชื่อว่า Care Bell The Series อันนี้ก็แบบ turn ตัวมาเป็นเบื้องหลัง อาจจะต้องขอพึ่งพาพี่ๆนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
กับจีนก็มีเนาะ
ซีรีส์จีน
ซีรีส์
ได้เหรอ ได้ไหมอ่ะ
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหมซีรีส์จีนซีรีส์จีนซีรีส์จีน
อ่ะ อ๋อมีมี
ซีรีส์จีนก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
เออเออเออ
มีซีรีส์จีนด้วยจ้า
เออนี่ฮาว
เห็นชุดเห็นอะไรออกมาก็แบบปัวเวอร์
นี่อ่ะค่ะ大家好我是ไม้
เออ
我是泰国人
เออเป็นโปรเจกต์อะไร
ครับ
เพราะเป็นชนเผ่าอะไรเนาะในเรื่อง
ยังไง
โอ้โหใช่
ว่า
แต่เขาเซ็นหนูไว้ไม่ห้าม spoil แต่หนูจะบอกว่าเออเป็นฟอร์มใหญ่มากๆ เพราะว่าใหม่ตกใจว่าเพราะว่าใหม่ไปกุชชี่แล้วก็ เอ่อทีมที่เป็นทีมมาจากประเทศจีนนะคะเขาก็รู้จักเรื่องนี้
อืม
แล้วก็บอกใช่ใช่ใหม่เล่นใหม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น surprise guest ละกันค่ะอืมเป็นฟอร์มใหญ่จริงๆ แล้วใหม่ก็ไปถ่ายที่ เอ่อเมืองของเขาอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งเมืองอะเป็นแบบสตูดิโอใหญ่ แล้วก็ ทีมงานดูแลใหม่ดีมาก ดีจริงๆค่ะแบบ ใหม่คนเดียวแต่รถคันใหญ่มากให้มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยดูแลใหม่ดีแล้วก็ผู้กำกับน่ารักใจดีทุกคนเลยค่ะ
อืม
spoil ไม่ได้
อ่ะนะเอาน้อง
ก็
ฝากน้องด้วยน้องลูกสาว
จังหวัดอะไรพูดด้วยนะลูก
มาเลยไม่เกิน
อ่ะ โอ้ชุดแต่ละคน
เออถ่ายรูป
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
หน่อย
เออจังหวัดอะไรพูดด้วยลูก
ดาวิคู่กันใกล้ๆ
โอ้โหจังหวัดแป้งแนะนำเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งจีประภาวรินค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เมเบิลสิริวลีค่ะ
เออ
ฝากด้วยค่ะ
สวยจึ้ง
ดาวิกาโฮเน่ค่ะ
กลมกลืนมาก
เห็นปะล่ะ เหมือนวัยเดียวกันเตรียม
เหมือนวัยเดียวกัน
โอ้โห อย่าโกหก นี่จั่วมารู้เลยสามสิบสามแล้วค่ะ
เอ่อ
สิบเก้าค่ะ
เดบิวต์ยังคะเดบิวต์ยังคะน้องที่จะมีผลงาน
น้องเดย์แล้วค่ะ เดย์ยังลูกเดย์วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ
ดีค่ะ
อ่า
เพราะว่าเอ่อ ซีรีส์ของเราจะ on ทางช่องวัน
อืม
วันที่หนึ่งพฤศจิกา prime time ค่ะสองทุ่มครึ่ง
อืม
แล้วก็อยู่ในแอป oneD ด้วย แล้วก็ on ใน YouTube ด้วย
อืมเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ทั้งคู่เป็นไงบ้าง
กับการชิมลางเล่นซี
ความรู้สึกกับการชิมลาง
ใหม่เล่นด้วย
รีส์เรื่องแรก
ทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็มีใหม่ด้วยอ่ะอ่ะลูกอ่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับโอกาสนี้ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณ ทีมงานค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วเดือนหน้าค่ะ
อืมใช่
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง pre-production ค่ะ ก็
ใช
อ่า
อ่าน่ อ่านบททำความเข้าใจเวิร์กช็อปค่ะ
อืม พี่ใหม่คลายตะขาบให้การแสดงให้เรายังนะ
ใช่ เนี่ย
คลายค่ะ
เห็นไหมล่ะ
คลายสุดๆคลายคลายหมดคลายคลายตะขาบจริงๆอันนี้คือคลายตะขาบของจริงหนูไม่รู้พี่โต้งเห็นหนูเพราะอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ
คลายหมดแล้วค่ะ
ก็เลยให้บทนี้กับหนูอ่ะก็คลายตะขาบให้เด็กแต่เราเซตคุกกันนะคะเพราะเรื่องทั้งหมดมันเป็นความรักในคุกหญิงตอนนี้คุกก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เด็กๆก็เข้าคุกนะ
อืม
โอ้อ้าว
แปลก
ค่ะ
นี่ในการทำการบ้านค่ะความท้าทายในตอนนี้คืออะไรคะสำหรับเด็กๆเอง
ความท้าทายสำหรับหนูก็คือมันเป็นคุกซึ่งมันค่อนข้างไกลกับชีวิตจริงค่ะ เราก็เลยต้องเหมือนทำความเข้าใจแล้วก็เวิร์กช็อปกับมันทำการบ้านกันค่อนข้างเยอะค่ะ
แล้วเขาเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของหนูเลยค่ะ
มันต้องมีความอึดอัดยังไงบ้างเพราะว่าสถานที่นั้นเราไม่อยากอยู่เลย
เสียงดังๆหน่อยลูกเสียงดังๆหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยนะดังได้เลย
ก็ความอึดอัดมันก็คือเหมือนมันเป็นสถานที่ที่มันไม่มีอิสระค่ะแต่ว่าเราก็ต้องมีรักในนั้นมันเหมือนแบบรักที่ในที่ที่มันไม่อิสระมันก็ไม่อิสระค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม
เพราะคนไทย
เป็น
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 อิสระ
อิสระ
อิสระค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องคนนี้บอกว่าอึดอัดเราล่ะคะเราต้องอึดอัดไหมหรือว่าเราต้องช่วยทลายกำแพงความอึดอัดของเขา
โอ้โหตัวถ้าถ้าตัว character ที่หนูเล่นนะคะ ชื่อว่าแคลร์ค่ะใน Clarabelle The Series ค่ะ ตัวนี้จะค่อนข้างแบบว่าอึดอัดมากๆ ใช่ เป็นบทที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ค่อนข้างไกลตัวมากๆ
ไม่หมด
อ๋อนึกว่า
เหมือนกัน
เด็กพูดคำว่าอึดอัดบ่อยแม่ใจไม่ดี
อ๋ออ๋อไม่ไม่ค่ะอึดอัดในใน
อึดอัดเพราะบทแม่แปลว่าแม่ส่ง
อ๋อ
บทใน
ดี
บทอัดเพราะบทใช่ไหมลูก
บทในบทในบทค่ะค่ะค่ะ
มีพี่นุ่นศิลพันธ์เล่นด้วย
วาย
ใช่
ค่ะแล้วก็มี เอ่อคุณเอ่อ ป้าแต๋ว
อ่า
แต่หลานมาก
ใช่ค่ะ
หลานมาเล่นด้วย
โอเคค่ะมีช่วงเวลาไหนย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะจะได้ชมในช่องทางไหนขายของเต็มที่เลยค่ะ
ฝากเลยลูกฝากเลย
ค่ะฝากด้วยนะคะพฤศจิกายนนี้ค่ะช่องวัน ช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็แอปวันดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี YouTube My Media Production ค่ะ ใช่สามช่องทางค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะ
มองมองก่อนลูกมอง
เรามอง ว่าเราจะแบบให้เคลียร์ไปเลยไงจะได้ลบลบลบ
กล้องแดงนะคะหนึ่งสองสาม